ครับสวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆน้องๆชาวยูทูบทุกท่านครับผมอยู่ผมช่องสารคามดั้มซิ่งครับผมช่องวิดั้มซิ่งดินด่วนครับ คลิปนี้ก็ เก็บบ่อครับให้เสร็จครับบ่อลูกเดิมที่เมื่อวานนี้ขุดเรียบร้อยครับ นี่ก็ เริ่มตักกันแต่เช้าแล้วครับก็เรียนชิดตรงมาแต่เช้าเลยครับว่าหันครับ หมดนี่แล้วก็นี่เมาคู่สาครับ รถรถมาพร้อมกันครับ ทีมงานวิสารคามดั้มซิ่งให้บริการครับ วิ่งงานเหมาครับ มาดูออกได้หรือเปล่าครับ รถเขาจะออกได้อยู่มั้งรถผมนี่เราจะออกว่าได้ โอ้เหนือดโอ้ อู้อู้อู้แรงว่ะ ฮึบ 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 อู้อู้ ดินเนืดครับเนืดเนืดครับอ้าวติดแล้วครับ ติดกันละนาวแล้วครับ บ่ทันใส่ดินก็ติดแล้วครับ อ้าว เอาก่อนแล้วก่อนเลย อ๋อแรงดีครับแรงดีครับ โอ้ โอ้ ฝนตกมาเป็นเหตุครับสังเกตได้ครับ เหมือนหัวหยาแล้ว ลูกเสียโรดครับ แม่มรถไฟออกได้วะล่ะ ฝนตกเป็นเหตุครับนี่ดูร่องรอยกัน ไมโครยางไปดันดาครับสิไปกลับอวยหัวรถญี่ปุ่นครับ อวยว่าได้หรอกครับ ต้องถอยเขานี่ว้ายเขาเหยียบหิตม ดินมันเหนือดครับ น้ำขัง รถผมจะออกได้หรือบ่ ต้องดูครับ บ่ทันได้ถึกแดดซื่อดอกห้องก็จะถึกแดดมื้อนี้ครับฝนตกเมื่อวานนี่ครับ ยังสุ่มๆอยู่เลย ติดละนาวครับ อ่ะ รอดหรือเปล่า เอ็น วี อาร์ ครับ ของเขาเจ้ารอดอยู่ดอกของผมเนี่ยจะบ่รอด นี่เครื่องหกสูบครับ เครื่องร้อยเก้าห้าครับ สโลกลางพร้อมกับคันนี้ครับ นี่สองร้อยสิบครับคันนี้ครับ นี่เพิ่งออกมาได้ประมาณ สี่ห้าเดือนครับ เมกาครับ แปลงหน้าครับ ยังรอครับ แปลงหน้าสวยมากครับ โอ้มันไหนวะน่ะ ไปเกียร์ซีได้สิวะน่ะ โอ้แรงอยู่ ยังวิ่งงานเที่ยวอยู่ครับเพราะว่าดินมันน่วมครับ วิ่งเหมายังไม่ได้ครับ ต้องดูสถานการณ์ด้วยครับ ใส่หลายๆไปไปเทถิ่มมือเขาครับ หน้างานเราก็ ติดนิดหน่อยครับ นี่เป็นงานเที่ยวไปก่อนครับ หมอต้องจัดเต็มกล่องครับ เฮิบ รอดไหมรอดไหม เฮิบโอ้แรงอยู่โอ้โหแรงครับแรงครับ รถข่อยดีต้องทางเลยล่ะ ดินมันลื่นครับแม่มเขายำคล้องไว้ รถเขาจะแห้งอยู่แล้วครับ นี่ก็เครื่องร้อยเก้าห้าครับ ร้อยเก้าห้าก็ร้อยเจ็ดห้าวะผมก็บ่ฮู้กันครับ กำลังเก็บสระครับ เดี๋ยวอีกวันสองวันเราก็จะได้ย้ายบ่อนะครับ อีกนิดเดียวครับ อีกประมาณคนละสองเที่ยว เที่ยวสองเที่ยวก็น่าจะหมดแล้วนี่ แล้วก็ไปเอาคู่ด้านพุ่นครับ แล้วก็จะดึง slope ใหม่ครับ ดึง slope ใหม่อีก นิดหน่อย เอาสวยๆครับ มาดูบั้นท้ายครับของซันนี่ครับ เอส วาย สองหนึ่งห้าครับ ไปคลิปนี้ครับ บ๊ายบายครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ โอ้ รอดไหม ฮึบ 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 โอ้ ของผมนี่แล้วสิไปได้บ่นอ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ